วิตเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วย เรื่องนายกไปประชุมที่ สวิตนะครับก็ไม่รู้จะไปทำไม หัวหน้าฝ่ายค้านเท้ง นะครับพรรคส้มบอกเหน็บนายกสูดอากาศดีที่ดาวอสอากาศดีมากเลยนะครับ นะส่วนเมืองไทยเนี่ยคนไทยจะตายห่ากันหมดแล้วจ้า คนไทยจะตายห่ากันหมดแล้วนะจ้าฝากนายกด้วยนะ นะจะตายห่ากันไปพร้อมๆกันค่ะ นะครับเนี่ยนะเนี่ยพี่เท้งบอก นายกสูดอากาศที่ดาวอสสบายเลยจ้า เมืองไทยนี่แม่งอากาศเป็นพิษจ้า ทำไงรัฐบาลไม่มีปัญญาแก้ปัญหานะ ทั้งเผาโรงงานอ้อยเผานู่นเผานี่เผาหญ้าเผาอะไรต่างๆกันแล้วยังมีพวกรถควันดำอีกกรุงเทพมหานครแม่งก็พยายามแก้แล้วแก้ไม่ไหว ไม่รู้จะแก้ยังไง นะต้องแก้ผ้าเอาหน้ารอดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะมันเมืองไทยนี่เราไม่เข้าใจว่านักการเมือง ทำไมไม่มีปัญญาแก้ปัญหาของประเทศ ไม่ว่าปัญหายาเสพติดแม่งก็เยอะ คนเสพแม่งก็บานพี่น้องเห็นด้วยกับผมไหมถ้าเห็นด้วยก็จุกรูช่วยกันพิมพ์ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันพี่น้องครับ นะครับเข้าใจแก้ปัญหาอะไรนะยาเสพติดแม่งก็เต็มบ้านเต็มเมือง นะนายกก็ประกาศปราบยาเสพติดปราบ เหมือนเดิมมากขึ้นมาก <coughs> ต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองแม่งก็เต็มไปหมดต่างด้าวแย่งอาชีพคนไทยเต็มบ้านเต็มเมืองหมดข้าวของแพงก็แก้ปัญหาหาอะไรไม่ได้ พี่เดก็เป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนทุกวันว่าข้าวของแพงครับ ท่านนายกครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวง พาณิชย์พรรคเพื่อไทยเมื่อไหร่จะแก้ปัญหาของแพงจะแก้ปัญหาของแพงกี่โมงครับจุกรู พูดแม่งทุกวัน จะทำยังไงดี ของแพงแพงหนักค่าแรงก็ถูก นายจ้างแม่งก็เจ๊ง นะครับจะทำยังไงดีงานการก็หายากค้าขายก็ลำบาก ตกงานจากกรุงเทพไปอยู่ต่างจังหวัดไปเป็นแม่ค้าขายส้มตำเดินไปทางไหนก็เจอแต่แม่ค้าแม่งไม่มีคนซื้อเลยอันนี้คือความจริงของคนยากจนที่เลือกรัฐบาลไปครับทางภาคอีสานเนี่ยเขาฝากมาว่า นะตกงานจากกรุงเทพอยู่ไม่ได้ ไปอยู่ต่างจังหวัดไปค้าขายส้มตำขายก๋วยเตี๋ยวขายอะไรต่างขายไก่ย่างมองไปตรงไหนเจอแต่แม่ค้า เจอแต่แม่ค้าไม่เจอคนซื้อเลยครับประชาชนไม่มีแม่งทุกคนก็ตกงานไปต่างจังหวัดแม่งมีแต่แม่ค้าพ่อค้าหมดจริงไหมครับ นะครับนะครับนะ รัฐบาลช่วยดูแลด้วยครับจุกรู จุกรู นะครับ Netflix ประกาศขึ้นราคาสมาชิก หวังยอดสมาชิกหลังยอดสมาชิกพุ่งนะครับเนี่ยแม่งขึ้นราคาอีกแล้วเห็นนะขนาด Netflix แม่งยังขึ้นราคาเลย พี่เดก็รับ Netflix แต่แม่งไม่มีเวลาดูเพราะอะไร วันๆพี่เดแม่งก็สารพัดเรื่องงานการเยอะจันทร์ถึงศุกร์วันเสาร์แม่งก็ต้องทำงานเหลือวันอาทิตย์ นะไหนจะต้องสอนหนังสือไหนจะต้องไปเทรนเนอร์รับจ้างบรรยายกฎหมายไหนจะต้องไปเป็นที่ปรึกษาไหนต้องว่าความจัดรายการงานพี่เดแม่งเยอะ นะครับใครจะเชิญพี่เดไปสอนหนังสืออะไรต่างบรรยายกฎหมายบอกนะเทคนิคการทวงหนี้อะไรต่างๆกฎหมายเนี่ยติดต่อได้เพราะพี่เดแม่งบรรยายมัน ไม่มีคำว่าหลับ หลับไม่ลงอ่ะพี่เดไปสอนแล้วก็จุกรูลูกศิษย์ลูกหาเยอะพี่เด ใครจะเชิญไปสอนเนี่ยวิชาทวงหนี้กฎหมายคอมพิวเตอร์การทำนิติกรรมสัญญานะกฎหมายชาวบ้านนะครับติดต่อเชิญพี่เดไปบรรยาย หาอย่างเดียว นะจ้างคนอื่นไปแม่งไม่สนุกหรอกพี่เดได้มันอย่างเดียวหากิ้งลิงกับหมาเลย นะครับนะติดต่อได้นะครับ นะหรือว่างานทวงหนี้งานสืบสวนสอบสวนอะไรต่างนะเทคนิคการทวงหนี้ก็สอนได้เทคนิคการสืบสวนการทุจริตการสืบทรัพย์บังคับคดีการยึดรถต่างๆนะครับนะ นะเชิญไปบรรยายได้นะ จุกรู นะครับ จุกรู ใช้ปืนขู่แม่ค้าพบเกี่ยวแก๊งค้ายาไอซ์ จับหนุ่มใช้ปืนขู่แม่ค้าในตลาดพบพัวพันแก๊งยาไอซ์ย่านพญาไทโอ้โหแม่ง โอ้วันๆมีแต่โจร ดูข่าวไปทางไหนแม่งมีโจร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 ปล้นเงินโจรปล้นสวัสดิ์เต็มไปหมดมิจฉาชีพเต็มบ้านเต็มเมืองประเทศไทยเช้าตื่นขึ้นมามีแต่โจร โจรเต็มบ้านเต็มเมือง นะครับ จับมือบัญชีแก๊งยาไอซ์โอ้โห606 กิโล กองปราบตามแกะรอยตามรวบมือทำบัญชีแก๊งค้ายาข้ามชาติหนีกบดานปัตตานีโอ้ยเมืองไทยนะแม่ง อ่านข่าวแต่ละข่าวมีแต่โจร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  รัฐบาลดูแลหน่อยครับ นะครับ มีอะไรต่อไหมครับ ลุยแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชายแดน ตำรวจและทหารจับมือลุยแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามแนวชายแดนให้สิ้นซากโอ้โหนะครับ ถ่ายรูปจับมือกันเลยครับ ถ่ายรูปเสร็จทหารกับตำรวจจับมือกัน นะครับประชาชนเห็นคอนเทนต์แล้วแต่ต้องให้ไปไง จับมือเสร็จแล้วต้องทำงานจริงจังนะครับนี่นะครับนะฮะว่ากันไป นี่อะไรครับแก๊งเก๋งตีนโหดล่ำให้ขอขมาครอบครัวไรเดอร์ นะครับ หลังได้ประกันตัวนายเสรีผู้ก่อเหตุขับรถชนเก๋งชนไรเดอร์เสียชีวิต หน้าปากซอยสุขุมวิท 10หลังจากได้ประกันตัวได้เดินทางมาที่วัดคลองเตยในเพื่อกราบไหว้และขอขมาครอบครัวผู้สูญเสียพร้อมบอกว่าไม่ได้ตั้งใจมันเป็นอุบัติเหตุอ้าวไอ้ชิบหายเอ้ย มึงขับรถจากเลนขวาเบี่ยงซ้ายไล่ชนเขาจนตายคาที่ มึงยังบอกว่ามึงไม่ได้เจตนามันเป็นอุบัติเหตุกูอยากจะบอกว่าจุกรูเลย คลิปแม่งชัด การพิสูจน์เจตนาตามหลักกฎหมาย ศาลฎีกาวางหลักว่า จะดูว่าคนนั้นมีเจตนาหรือไม่ดูจากพฤติการ ในการกระทำความผิด หรือ ดูจากการกระทำ หรือที่ภาษากฎหมายคิดเรียกว่ากรรมเป็นเชื่องชี้เจตนาคือการกระทำ นะครับการกระทำเป็น เครื่องชี้เจตนาไม่ใช่คำพูดมึง นะ ดังนั้นที่มึงบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุไม่ใช่หรอกมึงตั้งใจฆ่าเขาเลย มึงโมโหมึงกระทืบเขาเสร็จเขาขับรถหนีไปทางซ้ายมึงหักจากซ้ายไป มึงหักจากขวาไปซ้ายพุ่งชนเขาเลยครับตายคาที่เลยแล้วมึงบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุอุบัติเหตุคือ สิ่งที่เกิดขึ้น โดยสุดวิสัย นะสิ่งที่เกิดขึ้นโดยสุดวิสัย โดยที่มึงไม่ได้ตั้งใจทำหาอะไรเลยเรียกว่าอุบัติเหตุแต่ถ้ามึงตั้งใจเนี่ย เขาเรียกว่าเจตนา เจตนาหมายถึง นะ รู้สำนึกในการกระทำในขณะนั้นนะครับรู้เลยว่ากูกำลังจะขับรถชนคนตายสองประสงค์แต่ผลหรือเล็งเห็นผลว่าตายหาแน่ๆถ้ากูชนเข้าไปด้วยความเร็วสูงชนแม่งไปตายแน่อันนี้เรียกว่าเจตนาฆ่า นะครับ นะครับ ว่ากันไป ว่ากันไปนะครับ นะครับนี่แล้วไม่รู้ยังไงนะ ก็ดูต่อไป นะ หัวร้อนเนี่ย นะครับ นี่อะไรครับคุณพ่อเมจิจูเนียร์ยันตัวเลข24ล้านมีที่มาที่ไปไม่สูงเกินอย่างที่ติ๊กเชโร่แถลงถามกับทนายความเอาอะไรวัดว่าลูกตนสองคนมีค่าแค่ 4-5 ล้าน นะครับก็เถียงกันไปเรื่องเงินเรื่องค่าเสียหายอ่ะเราเข้าใจว่าผู้เสียหายเนี่ยชีวิตคนมันตีราคาอะไรไม่ได้อยู่แล้ว นะครับ นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยติ๊กชีโร่เนี่ย ไม่รู้มันจะไปหาเงินที่ไหนมาจ่ายเท่าที่ผมรู้จักเขาไปนั่งกินไวน์ด้วยกันเขาไม่น่าจะมีเงินถึงขนาด24ล้านไม่รู้จะที่ไหนมาจ่ายคือถามว่าตัวเลขของคุณพ่อเนี่ยเมจิจูเนียร์เนี่ย ถามว่า20ล้านเนี่ยแพงไม่แพงแต่ว่ามันต้องดูว่าเขามีตังค์จ่าย นะครับ นะ ประกันรับผิดชอบเท่าไหร่ก็ไม่รู้ มีอะไรเขาเนี่ย พระเจ้า นี่ใครเนี่ย อี้แทนคุณร้องวันนอสอบกระบวนการหลอกลวงอ้างวิ่งเต้น DSI ให้รับเป็นคดีพิเศษเอ้าเฮ้ยมีเรื่องวิ่งเต้นให้รับเป็นคดีพิเศษด้วยนะเนี่ยอี้แทนคุณไปยื่นเนี่ย นะครับเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าวะเนี่ยดูข่าวเนี่ยจากอะไรวะสำนักข่าวข่าวสด จุกรู นะ เฮ้ยทั้งวิ่งทั้งเต้นเลยสมัยนี้ทำไมวะทำไม DSI นี่ต้องเป็นไงจะให้เป็นคดีพิเศษนี่ต้องมีการเรียกรับเงินนี่เหรอจริงเหรอนี่เขาเรื่องเขามีการตรวจสอบนะจริงเท็จอะไรก็ไม่รู้หรอกเนี่ยดูข่าวเนี่ยจากข่าวสดเนี่ย จุกรู มีอะไรบ้างเนี่ย ออกธุดงค์ นะครับ อดีตผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเบญจมบพิตรนะออกธุดงค์เดินเท้าเปล่าถูกมอเตอร์ไซค์ ชนมรณภาพเนี่ยดูนะขับรถขับลาวันน่ากลัวชิบหายนะ มันอันตรายไปหมดนะเดินไปข้างนอกก็ฝุ่นพิษ ลงบนถึงถนนก็โดนรถชนตาย คนแม่งก็หัวร้อน มิจฉาชีพแม่งก็เยอะอยู่ดีๆรับโทรศัพท์ มาก็ไปไง เจอมิจฉาชีพวันๆนี่โอ้โหไม่รู้จะอะไรจะอะไรในวันนะ ครับ เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์กันนะจ้า นี่อะไรเขาเนี่ย นะครับ เปิดคอมเมนต์คนญี่ปุ่นพูดถึงพยาบาลสาวไทยที่สถานีรถไฟฟ้าบอกเลยใจฟูแสดงว่าดี นะครับการมาที่การพัฒนาการเมืองถกยกเลิกหลักสูตรบยศหวั่นเอื้อประโยชน์อุปถัมภ์แต่ไร้คนชี้แจงคือไอ้หลักสูตรประเภทนี้แม่งจะเอาคนรวยคนมีตังค์ข้าราชการนักการเมือง อะไรต่างๆเนี่ย มาเจอกันแล้วหลังจากนั้นแม่งก็รู้จักกันเรียนถือด้วยกันก็วิ่งเต้นกันในหลักสูตรประเภทนี้มันจะมีมันถูกตั้งคำถามพวกนี้ว่าเอื้อกันนะ จุกรู จุกรู จุกรูนะครับ มีอะไรบ้างครับ โอ้หลายเรื่องหลายราวนะพี่เดมากลางคืนก็สนุกสนานขึ้นเกสบายๆนะครับ นะ มีอะไรบ้างเนี่ยเยอะแยะหมดนะจุกรู ศรีสุวรรณหายไปไหนก็อยู่บ้านเขานะครับ รักอาจารย์เสมอขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะรายการของพี่เดนี่ก็ตรงไปตรงมานะครับสบายๆนะครับจุกรูหมอปลาไพศาลยังดีกันได้เลยนะครับครับ จุกรู จุกรูนะครับ โอ้มีอะไรบ้างครับ โอ้นี่ข่าวน่าสนใจนะปปง.ประกาศ 72,000 รายชื่อ นะครับบุคคลเสี่ยงควรเฝ้าระวังปิดบัญชีม้าแล้วกว่า 6.8 แสนบัญชี นะครับเนี่ยโฆษกของปปง.เนี่ยบอกโอ้โหเนี่ยดู น่ากลัวนะ มีรายชื่อคนที่เสี่ยงนะเสี่ยงฟอกเงินอะไรพวกเนี้ย นะทางออนไลน์ 70,000 กว่ารายชื่อนะส่งผลให้สามารถจำกัดช่องทางการทำธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ของผู้ที่ของเจ้าของบัญชีเนี่ย นะครับเท่าไหร่เนี่ยที่เกี่ยวข้อง 600,000 กว่าบัญชี โอ้โหน่ากลัวนะ น่ากลัวนะไอ้พวกมิจฉาชีพเนี่ยแม่งเยอะจริงนะ